สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ระนองอยู่นะคะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ พร้อมรักษาวารินนะคะ พร้อมรักษาวารินก็คือใช้น้ำในการรักษาอาการเจ็บปวดเมื่อยนะคะ ตัวอันนี้ที่นี้เป็นของรัฐบาลค่ะ ไม่ไม่คิด
เดินไป survey
ได้ได้ค่ะ อันนี้คือเราฟรีเนาะ
ฟรีค่ะของรัฐบาลค่ะ
เป็นของรัฐบาลนะคะ
ของหลวงค่ะ
ของหลวงของหลวงนะคะ
ทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ
อ่าใช้ได้หมด จะนั่งจะนอนจะหย่อนจะอะไรได้หมดนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีคุณแม่เข้ามาให้บริการอยู่ตรงนี้นะคะ นอนเลยคุณแม่นอนเลย <laughs> นอนเลยเลยค่ะแม่
นอนเลย
แม่แม่มาบ่อยไหม
อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
มาครั้งสองครั้งแม่บ้านอยู่ไหนคะแม่
บ้านกระปือ
กับปือไกลไหมจากที่นี่
ร้อยกิโล
ค่ะ โอ้ร้อยกว่าโลแล้วก็ตั้งใจมาแช่เลย
มาธุระด้วย
อ๋อมาธุระด้วย แช่นานไหมคะ แต่ละครั้ง
แล้วแต่เหนื่อยก็หยุด
มันมันดีต่อสุขภาพใช่ไหม มันแก้ปวดเมื่อยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แม่ป่วยเป็นอะไรมาถึงได้มาน่ะ
ปวดเข่า
ปวดเข่า
เนี่ยปลาเข่า
อ๋อผ่าเข่า มาแช่แล้วดีขึ้นเหรอคะแม่คะ อ๋อค่ะ ก็
แต่เราขึ้นไปมันสบายเนื้อสบายตัวไง
สบายตัววู้หนูก็เสียดายหนูไม่ได้เอาชุดมา อืม
แช่แล้วนี่ก็ไป
หนูมาจากเพชรบูรณ์นู่นนะแม่ ค่ะ
แช่แล้วก็ไปนอนโดมนู่นเขามี
โดมนั้นคืออะไรคะน่ะ
มันเป็นพื้นปูนมันร้อนทั้งแถบเลย
พื้นปูปูนอ่ะร้อนใช่ไหม
ร้อนนะเขานอนกันเต็มเลย
โอ้เดี๋ยวหนูหนูถ่ายตรงนี้ก่อน
เออไปนอนได้
ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอนได้
โอ้ค่ะ โอ้ดีจังเลย
นอนตรงนั้นเหงื่อเหงื่อไหลมาก
เฮ้ยเหงื่ออะไรเหงื่อออกเลยเหรอ แสดงว่าร้อนเยอะสิ
ร้อน
อ
นอนสืบาย
ม อันอันนี้อันนี้อันนี้อุ่นน้อยกว่าเหรอ ร้อนน้อยกว่าเหรอ
อันนี้ก็ร้อน
อันนี้ก็ร้อน <laughs>
อันนี้ก็ร้อน
เออ
อุ่นบ่อสองบ่อเนาะ
อ๋อสองบ่อโน้นจะอุ่น
อุ่นอันนี้
แต่นี้ร้อนเยอะ โอ้แต่อันนี้ควันออกเลยอ่ะ
อันนั้นบ่อไอ้นั่น ไข่
ห้ามลง
ลงไม่ได้
อ่า ร้อนจัด
ร้อนจัดแต่ก่อนต้มไข่นะ
โอ้ต้มไข่เลย
เอออันนี้เขาไม่ต้ม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเขาไม่ต้มแต่ก่อน
แช่แช่ลงไปนานเท่าไหร่คะแม่ นานเท่าไหร่ขึ้นมา
แต่แล้วแต่ขึ้นท่านเราเหนื่อยร้อนมากเราก็ขึ้นมาให้ลงไปใหม่
อ๋อ โอ้ ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยเนาะ ดีเนาะ อยากอยู่ใกล้จังเลยอ่ะ อยากอยู่ใกล้จังเลย แม่อยู่ไกลเป็นร้อยโลแม่ยังมานอนแช่เลย ใช่ มาแล้วนักท่องเที่ยวจากเพชรบูรณ์นะคะกำลังเดินทางเข้าเข้ามาสู่อ่า ตรงนี้คือรักสุขสุขภาพ
บ่อน้ำร้อนนะคะ
คนรักสุขภาพนะคะ นี่นี่นี่บ่อน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตรงนี้ตรงนี้แต่ก่อนเขาต้มค่ะ คุณแม่ค่ะเขาต้มไข่แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกต้มแล้วไม่ต้มแล้วนะคะ
ต้มคนเหรอคะ
เออ <laughs> ไม่ต้มค่ะ คนก็ลงไม่ได้ค่ะ ร้อนจัดไอ้ตรงนี้ร้อนจัด แล้วก็ตรงนี้ก็ร้อน
แช่แช่แช่เดี๋ยวขอแช่
เออ อันนี้ก็ร้อนประมาณนึง แต่อันโน้นอุ่นค่ะ ตรงตรงที่ฝรั่ง
ไหมนั่งแช่กันไหม
นั่งได้เนี่ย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 อันนี้ก็ อันนี้ก็แช่ได้ใช่ไหม เจ้าได้ไหมหรือเย็นนั้นน่ะ นั่งนั่งได้กลางร่มแล้วก็นั่งตรงนี้ได้เนี่ย นั่งได้หมด นั่งได้หมด
ไปแช่อุ่นๆตรงนั้นก็ได้
อ๋อ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นร้อนหรือเย็นน่ะแม่
ตรงนั้นก็ไอเหมือนกันนั่นแหละ
ร้อนเหรอ นั่นก็ร้อนเหรอ โอ้ ค่ะ
โอ้นี่ร้อนแบบเมื่อวานเลยนี่
ตรงตรง ตรงนั้นมันเป็นของเอกชนนะเขาเก็บตังค์
นี่ร้อนอย่างที่เรา
อ๋อ ตรงนู้นเขาเก็บตังค์อ๋อ
เลยอ่ะ
อันนี้เป็นของรัฐบาลฟรี
เอาใหม่ร้อนแบบเมื่อวานที่เราเห็น
เออ เมื่อวานเราไปก็แช่กัน
แล้วที่ไหน
สบายตัว
ที่ไหน
เออแต่อันเนี้ยดี
อ่า อะไรเนาะจำชื่อไม่ได้แล้วแม่เมื่อวาน
ที่พังงาใช่ไหมที่ภูเก็ตไหม
ไม่ไม่ที่ระนองนี่แหละ
ที่ระนองก็ไอมี วัดคอน
ไอ้ที่มีนกฮูกอ่ะ มีนกฮูกเป็นเสียตังค์เสียตังค์
โอ้ไอ
อ๋อนกฮูกใช่
วัดวัดคอนลัง
เหรอ
เออ มันจะมีคลองใหญ่ๆใช่ไหมมีคลองไหมคลองใหญ่
มันเป็นนกฮูกแม่ ใช่ใช่มีคลองใหญ่ๆ ค่ะค่ะ
ตรงนั้นเสียตังค์
เสียตังค์เสียตังค์
ของไอ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ยดูควันออก เดี๋ยวมานั่งแช่ค่ะ อัดคลิปสักคลิปก่อน อืม อุ่นไหมหนู อุ่นไหม อุ่นใช่ไหมตรงเนี้ย เห็นแม่แกบอกว่าสองอันเนี้ยอุ่น ค่ะ ตรงโน้นจะร้อนกลางๆ แต่ตรงโน้นร้อนจัด เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปเล่นก่อน แล้วค่อยมา เดี๋ยวไปดูก่อนว่านอนข้างใน โอ้ แสดงว่าน้ำร้อนอยู่ข้างล่างแล้วก็ กระเบื้องข้างบนมันพื้นข้างข้างบนก็จะ ร้อนค่ะทุกคน ตรงนี้ควันออกเลยค่ะ นี่ควันออกเลย ควัน อืม ตรงพื้นก็จะร้อน สามารถมานอนได้ ศาลาโยคะร้อนนะคะ นี่ค่ะ ศาลาโยคะร้อน นะคะ สวนสาธารณะ รักษะ วารินนะคะ รักษะวารินนะคะ ทุกคน แสดงว่าพื้นร้อนค่ะ พื้นร้อนแล้วก็คนนอนบอกว่าเหงื่อแตกเลยนะคะ สามารถนอนได้นะคะ โยคะร้อน ตอนนี้เป็นที่ของรัฐบาลค่ะทุกคน เป็นที่ของรัฐบาลนะคะ อันนั้นก็เป็นที่สวนสาธารณะก็คือสะ ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ ฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ดีไหมดีไหม <laughs> เดี๋ยวพี่ เอาขากางเกงขึ้นก่อน อุ้ยแต่นั่งมันก็เปียกอะดิ เสียดายฝนมันตกเนาะ
ลงทุนนิดหน่อยเปลี่ยน
ลงทุนนิดหน่อย อันอื่นเปียกไหม เพราะว่าเด็กกางเกงในมันเปียกนี่ดิ <laughs> เอ้ย หนูมาจากไหนคะลูก
ชุมพรค่ะ
ชุมพร
ไม่มีไอ้นี่นะ
ไกลไหม
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบโลค่ะ
อ๋อค่ะ
ต้องมีผ้ามี
ผ้าวางเนาะ
รองนะ
ใช่ใช่ใช่
ซื้อของซะหน่อยเอาถุงพลาสติกแล้วก็มาลองนะ
เออเออเออ
ขอถุงใบใหญ่เขา
อืม ฝนตกพอดีนี่แหละค่ะพี่น้อง เสียดายเสียดายเสียดาย ค่ะ นี้ แม่ใหญ่ใหม่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จะไปแช่เท้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ